ถ่ายไปเลย อย่ายกขึ้นสูงหลายวางลง ถ่ายไปเลย จานทั่วบ่ ไม่ สวัสดีอีสาน ด้วย ทะเบียนรถ ใส่รถคันนี้มันจะมีเรื่องกันมาแตะกอนแล้ว กดต่อ การรถโดยสารสาธารณะเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบนรถเนี่ยมีผู้โดยสารมีหลายชีวิตที่ฝากไว้กับการตัดสินใจของพนักงานขับรถนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่กรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นเราก็พยายามกำชับพนักงานขับรถซึ่งได้มีการตรวจเช็คอยู่ประจำนะครับ เรามีจุดเขาเรียกว่า checking point นะครับตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถแล้วก็ตัวรถโดยสารนะครับที่สถานีขนส่ง แห่งที่3นะครับ ซึ่งรถทุกคันจะต้องเข้าไปณจุดตรวจนี้นะครับ รถคันดังกล่าวก็เข้าจุดตรวจนะครับ ก็มีความเรียบร้อยนะครับพนักงานขับรถก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ก็คง สำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นก็คงจะต้องกำชับแล้วก็ทำความเข้าใจกับพนักงานขับรถซักซ้อมในเรื่องการให้บริการ รถโดยสารสาธารณะนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ แต่หากท่านไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็สามารถแจ้งได้ แจ้งที่สายด่วน 1584 นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการให้บริการหรือเรื่องความไม่สะดวกต่างๆ
ผมก็นำผู้โดยสารไปส่งตรงที่ปลายทางตามปกติ
ที่ลูกค้า
ส่งเสร็จแล้วก็ ออกจาก บึงกาฬเพื่อจะมุ่งหน้าไปกรุงเทพตามปกติ
นี่ไปทางบึงค้า
ปลายทางกรุงเทพมาเที่ยวนี้
ไม่
บึงกาฬ
เที่ยวที่แล้วใช่เลย
เที่ยวที่แล้ว
ครับใช่
ไป
บุงค้า บึงกาฬ
บึงกาฬ
บึงกาฬ ไปบึงกาฬ
ช่วงนี้ผู้โดยสารยังเยอะไหม
ไม่เยอะครับไม่เต็มครับเต็มไม่ได้ครับ
เต็มไหม ไม่หมายถึงว่าเต็มที่เราเว้นระยะห่างอ่ะ
เต็ม 21 ค่ะ ได้20
แต่ละเที่ยวนี้เรายังเหลือเท่าไหร่
ก็แทบไม่เหลือครับแทบไม่เหลือแล้วครับเพราะว่าบางทีถ้าขากลับไม่เต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ตามจำนวนอย่างเงี้ยมันก็ขาดทุนแต่ก็ต้องวิ่งเพื่อรักษา
ถ้าตามตรงอ่ะ รถเราน้ำมันเนาะ
น้ำมันครับ
ค่ะน้ำมัน
มันพอได้ไหมต้นทุนไอ้น้ำมันมันลงมาเยอะไหม
ขึ้นอีกแล้ว
<laughs> ช่วงนี้มันขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
ไล่ขึ้นมาเรื่อย
ขึ้นวันละ 60 ขึ้นวันละ
คนใช้เยอะๆแล้วขึ้น
อันนี้ออกใช่ไหม
50 ถึง 60ตังค์ทุกวันเลย
ทุกวัน
ช่วงนี้
คนเดินมา
พรุ่งนี้ก็จะขึ้นอีก60ตังค์
ใช่วันนี้ต้องเติมใหม่
ของพนักงานเราเข้าระบบประกันสังคม
รับรู้ไหมคะว่ามันเกิดเหตุการณ์ว่าหมิ่นเหม่ในการที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
โอ้โหผมนั่งทานข้าวอยู่เปลี่ยนกะกันพอดีผมยังหัวทิ่มเลยผู้โดยสารไม่ต้องพูดถึง ผู้โดยสารเขาไม่ได้ระมัดระวังอยู่แล้วเขาก็นั่งตามสบายตามอัธยาศัยของเขายังไงเสียผมว่ารับรู้กันทุกคน แล้วตอนที่จอดรถก็มีผู้โดยสารเขาชำเลืองมองส่องลงมาผมก็เห็นอยู่
อืม
ผมก็ลากขยุ้มคอเสื้อตะลงชี้ขึ้นไปบนรถของผม มึงเห็นไหมข้างบนผู้โดยสารเต็มเลย ถ้าเขาเป็นอะไรไปมึงรับผิดชอบไหวไหม ก็เป็นมันถึงเป็นที่มาของการ
เขาไม่ได้มีอาการเมาหรือว่าอะไรไม่มีไม่ปกติทุกอย่างแต่ว่าการขับขี่ของเขามันอันตรายเกินไป
ตบ ไม่ มันทำให้พวกผมต้องตาย
อืมโอเค
ไอ้ประเด็นที่ ลงไปตบตีนี่มันไม่ได้เป็นเจตนาในการทำร้ายร่างกาย มันเป็นเพียงการพยายามจะสื่อให้คุณลุงรู้ว่า ไอ้บนรถของผมน่ะผู้โดยสารเต็มคัน ผมพยายามลากเขาไปดูว่าผู้โดยสารบนรถอ่ะ ถ้าเขาเป็นอะไรมาคุณลุงจะรับผิดชอบไหวไหม แต่เขาก็ไม่ยอมลงก็เป็นการขัดขืนผมก็ ตบหน้าเขาไปทีนึงก็แค่นั้นไม่ได้ลงไปต่อยต่อยต่อยอย่างที่เป็นข่าวไม่ใช่ เป็นการไม่มีใครถือสา แต่เอ้ยขอโทษนะ เราผิดนะ ยกไม้ยกมือ เขาก็แล้วกันไปมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ล่ำไปเจอบ่อยฮะ แต่มาผิดตรงที่ว่า มันเฉียดตายนะพี่พวกผมรถแทบล้มอ่ะ เขาเลือกที่จะขับรถหนีโดยที่ไม่สนใจผมเลย เขาใจดำมากพี่ ผู้นำจะลากคอลุงคนนั้นขึ้นไปดูว่าผู้โดยสารของผมเนี่ยเต็มคันเนี่ย ถ้ามันพลาดพลั้งมาเนี่ยคุณลุงรับผิดชอบไหวไหม อีกอย่างหนึ่งถ้าผมล้มเองปุ๊บผมไม่มีคู่กรณีสุดท้ายก็พวกผมเป็นคนประมาททั้งที่ คนก่อเรื่องก็คือคุณลุงถูกไหมคุณลุงลอยนวลครับ มันน่าน้อยใจครับ เหตุการณ์หน้าสิวหน้าขวานที่คนกำลังเฉียดตายพี่ รถผมคันใหญ่สูงน้ำหนักเยอะ มาเจออย่างนี้ก็แหมพี่
ใน เข้าใจแล้วในส่วนที่เราได้รับบทลงโทษทั้งของกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ของบริษัทเรา
อ๋อโดนพักงานฮะ
เราก็ยอมรับในส่วนนี้อยู่ใช่ไหมคะ
เราไม่มีปัญหา
โอเค
ความผิด
ยังไงเราก็เป็น
ก็ยืดอกรับ
โอเค
มันทำไงได้ก็มันผิดก็ว่าตามผิด
ภาพมันออกมาตามแบบนั้นแล้ว
ใช่ ช่วยไม่ได้ครับก็ไม่ได้ อุทธรณ์ไม่ได้อะไรมากมายก็ตามนั้น
ค่ะ
ความเป็นจริงก็ตามที่ผมเล่ามา จู่ๆจะไปหาเรื่องหาราวกันไม่มี คุณลุงด้วยซ้ำที่ทำให้ผมแทบตายแล้ว แม้กระทั่งชำเลืองกลับมาดูว่าพวกผมตายหรือยังเนี่ยเขายังไม่ทำเลยเขาเลือกที่จะวิ่งหนี ถ้าเป็นพี่พี่ทำไง ผมรู้สึกว่าเขาใจดำกับพวกผมนะ แล้วที่
เขาเรียกว่าเมื่อเกิดภาพเหตุการณ์ในสื่อโซเชียลแล้วเนี่ย ก็ต้องเรียกพนักงานขับรถที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มาสืบสวนข้อเท็จจริง แต่ภาพที่ปรากฏเนี่ยมันก็มี เหตุที่เห็นที่ได้ชัดว่ารถเนี่ยไปจอดขวางนะครับในลักษณะจอดขวางกีดขวางการจราจรนะครับอันนี้ก็เข้าข่ายความผิดแน่นอนในเรื่องการขับรถที่มันประมาทหวาดเสียวนะครับเข้าข่ายความผิดตามกฎหมาย
ค่ะ
พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกนะครับ เราก็คงต้องดำเนินการก็ดำเนินการแล้วครับวันนี้ก็เรียกมาสอบสวนละ ตัวพนักงานขับรถเองเขาก็ยอมรับความผิดนะครับยอมรับแล้วก็คนปฏิบัติหน้าที่บนรถด้วยเขาเรียกว่าผู้ประจำรถเนี่ยก็ยอมรับว่าไปทำ แสดงกริยา
กิริยา
ไม่สุภาพมันเป็นคำของกฎหมายถึงแม้ว่าอาจจะมีการทำร้ายร่างกายบ้างหรือทำอะไรที่มัน ละเมิดก็เป็นเรื่องของกฎหมายในเรื่องอาญาไปนะครับก็ผู้ที่โดนกระทำก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่พอตัวพนักงานขับรถหรือผู้ประจำรถเนี่ยเขา สารภาพยอมรับ ความผิดนะครับ ส่วนเหตุที่ก่อนที่จะเกิดเนี่ยเราก็ฟัง มันมีการคล้ายๆกับเขา เรียกว่า เขาต้องแก้ไขปัญหาเพราะว่าเขาขับรถโดยสารเป็นรถขนาดใหญ่ มันก็ก่อนหน้านี้มันมีความเสี่ยงที่เกินอาจ จะเฉี่ยวชนกันนะครับก็เป็นเหตุมาก่อนนะครับส่วนเหตุนี้ใครผิดใครถูกอะไรยังไงที่ขับรถมาบนท้องถนนนะเนื่องจากว่าเราได้ข้อมูลทางของฝั่งของ พนักงานขับรถโดยสารนะครับซึ่งเขาเองก็มารายงานตัวเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ ก็แต่สุดท้ายเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ เขาก็ยอมรับว่าเขาเองเขาก็ผิดก็เลยต้องดำเนินการลงโทษตามกฎหมายโดยเปรียบเทียบปรับตัวพนักงานขับรถไป 5,000 บาทนะครับแล้วก็พักการปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือพักใช้ใบอนุญาตขับรถใบขับขี่ของเขาที่มีเนี่ยไป30 วัน รวมถึงการอบรม ต้องเข้ารับการอบรมในเรื่องการให้บริการนะครับ เรื่องข้อกฎหมายต่างๆเป็นเวลา3 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นระเบียบของเราที่เราต้องดำเนินการพัฒนาตัวพนักงานขับรถเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือตัวผู้ประจำรถนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยเนี่ยที่ไปอาจจะละเมิดต่อรถคันอื่นนะครับอันนี้เราก็ลงโทษในเรื่องการแสดงกิริยาไม่สุภาพนะครับเปรียบเทียบปรับไป 5,000 บาทนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ การให้บริการระบบการขนส่งสาธารณะนะครับจากที่เขามาชี้แจงข้อเท็จจริงมันก็เขาก็พยายามที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังก็อาจจะมีในเรื่องการระงับอารมณ์ไม่อยู่นะครับมีการ ที่จะมาลงมาที่ กระทบกระทั่งนิดหน่อยนะครับทำให้ภาพที่สื่อออกไปเนี่ยอาจจะทำให้ดูว่ารถโดยสารเนี่ย เขาเรียกว่าการให้บริการที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือไปรังแกผู้อื่นนะครับก็ในเรื่องนี้เองเนี่ยสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นก็พยายามที่จะพัฒนาของพนักงานขับรถเราก็ ตักเตือน ทั้งให้ความรู้นะครับถึงแม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็มีจุดที่เขาเรียกจุด checkpoint ที่จะ เช็คเตือนผู้พนักงานขับรถนะครับว่าดูชั่วโมงการทำงานนะครับว่าเขาอ่อนล้าหรือมีความเครียดไหมนะครับเราก็ดูตัวนี้ด้วยดูสภาพตัวรถมีความพร้อมที่ให้บริการไหมนะครับ ก็คงต้องช่วยกันนะครับ ถ้ามีเหตุที่ไม่สามารถเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกหรือการมีเหตุการณ์ที่ รถโดยสารมีการให้บริการที่อาจจะประมาทหวาดเสียว นะครับ ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ครับเรามีสายด่วน1584นะครับที่แจ้งได้หรือที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ เรียกว่าตลอด24ชั่วโมงยกเว้นช่วงนี้ก็อาจจะมีช่วงประกาศเคอร์ฟิวหน่อยนะครับ นะก็ เราเองเราก็พยายามที่จะพัฒนาระบบการขนส่งรถโดยสารนะครับให้ผู้โดยสารเกิดความมั่นใจนะครับในการใช้บริการของระบบการขนส่งสาธารณะ
ให้พี่ได้ชี้แจงในส่วนของมีกระแสข่าวในโลก Social ว่ามีภาพออกไปว่าพนักงานขับรถของเราเนี่ยไปทำร้ายคุณลุงคนหนึ่งอะค่ะแล้วเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากวันนี้ค่ะพี่ได้นำตัวพนักงานมาที่ขนส่งจังหวัดขอนแก่นได้มีการชี้แจงในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ได้พนักงานนำพนักงานทั้งสองคนนะฮะมาให้รับความผิด
ค่ะ
ที่กรมการขนส่งจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทางกรมได้ปรับไปคนละ 5,000 บาท
อืม
ส่วนทางบริษัทเนี่ยก็จะปรับพนักงานแล้วก็ทำโทษ
ค่ะ
พนักงานโดยการที่พักงานไป1 เดือน
อืม
แล้วก็ ปรับอีกเท่าหนึ่งของที่กรมขนส่งปรับเท่ากัน ครับผม แล้วก็ส่วนพนักงานที่ทำความผิดเราก็จะมีบทลงโทษ เรื่องในกรณีที่ว่าไปทำร้ายผู้อื่นใช้โดยการที่ไม่ควบคุมอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองก็คือ ขับรถโดยประมาทไปขวางการจราจรซึ่งมันเป็นอะไรที่ทางบริษัทไม่โอเคตรงนี้นะครับ ก็ทำโทษพนักงานโดยการปรับตามที่กรม เท่ากัน
เท่ากัน
แล้วก็ ลงโทษโดยการเก็บกวาดขยะ อีก1 เดือน
นั่นคือสิ่งที่บทลงโทษที่พนักงานจะได้
ครับผม ใช่ใช่ได้รับ
ในกรณีนี้พนักงานของเราจะถูกพักการทำงานด้วยไหมคะ
ก็ถูกพักครับ
ทั้งหมดกี่วัน
ก็เท่ากันนะฮะ30 วัน
อืม
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ คนอื่นจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อือฮึ
สองแล้วก็ ผมก็ไม่เห็นด้วยในการที่ว่าไปใช้อารมณ์
อืม
อะไรประมาณนี้เรา ทางบริษัทเนี่ยก็คือว่าเราเป็นผู้ให้บริการสาธารณะ
ค่ะ
เราไม่สนับสนุนให้ลูกน้องไปทำแบบนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงกระแส Social ที่กำลัง drama ในขณะนี้ว่า
ก็
ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ
ครับผมก็คือในกระแสโซเชียลเราก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะแต่ก็ฝากด้วยแล้วกันว่า ทางบริษัทอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ฝากขอโทษคุณลุง ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยก็ฝากขอโทษคุณลุงด้วยนะฮะที่ว่า พนักงานผมใช้อารมณ์หรือรุนแรง กับคุณลุง ถ้ายังไงก็ติดต่อมานะครับถ้าจะเรียกร้องความเสียหายหรืออะไรก็ติดต่อมาได้ทางเรายินดี รับผิดชอบให้นะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ครั้งตอนที่แรกก็คือผมก็ขับรถมากับพี่ครับสองคนคือออกจากบ้านมาก็ตามถนนเส้นอ้อมเมืองครับเป็นวงเวียนมาเรื่อยๆรอบเมืองมาเรื่อยๆครับ แล้วทีนี้ก็อยู่ดีก็คือผมก็ชิดซ้ายมาตลอดแล้วอยู่ดีมันด้านขวาเนี่ยมันจะซ่อมทาง มันเหมือนมันไม่ใช่ซ่อมทางครับเป็นเหมือนแบบติดตั้งเสาไฟฟ้าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีรถทัวร์คันนี้เอ้ยทำไมมันเบียดมาใกล้เราจังเบียดมาจนแบบเอ้ยทำไมเบียดมาเยอะจังอะไรเงี้ยผมก็เป็นงงๆว่าทำไมมันเบียดมาขนาดนั้นแล้วก็ขับความเร็วด้วยแล้วทีนี้ก็เลยอยู่ดีก็ไป ปาดหน้ารถปิกอัพคู่กรณีครับคันข้างหน้าเพื่อจะเบียดให้รถจอดรถคันนั้นก็เลยถอยมาเพื่อจะออกทางด้านขวาครับพี่
อืมตอนนั้นมันมีกี่เลนคะ
พอออกทางด้าน เป็นสองเลนครับพี่ตอนที่แรกนะเบียดจนแบบรถคันนั้นจะตกทางอ่ะพี่
อืม
ครับแล้วแกก็ ถอยมาแล้วก็ที่จะขับไปอีกด้านขวา ครับแล้วทีนี้รถคันนั้นก็เลยขวางทางเลยครับขวางทางปิดการจราจรทั้งสองทางครับ
แล้ว เราอยู่ห่างจากรถคันนั้นไกลไหมคะประมาณกี่คัน
มัน
ก็ คันเดียวต่อเราต่อจากปิกอัพคันนั้น
ใช่ครับผมต่อจากปิกอัพคันที่เป็นคู่กรณีนะครับ
อ๋อ แล้วหลังจากที่เขาขวางแล้วเขาทำยังไงต่อคะ
ก็จอด
ก็ลงมาครับพี่ลงมา
มากี่คน
สามคนครับ
อืม เป็นคนขับด้วยไหมคะ
คุณลุง
เป็นใช่
น่าจะเป็นคนขับพี่เพราะผมก็ไม่เห็น <laughs> ผมเห็นอยู่แต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนขับคนไหนเป็นพนักงานรถอะไรประมาณเนี้ยครับพี่แต่ว่าลงมาด้วยกันสามคนครับคุณลุงแกก็เปิดกระจก
ค่ะ อ๋อ
ครับ ก็คุยกันค่อนข้างที่จะเสียงดังแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยครับพี่
นานไหมคะคุยกันนานไหม
แบบ
นาทีสองนาที
2 นาทีประมาณเนี้ยครับพี่2นาทีก็คือมาคือไม่ได้คุยครับคือมาลงมาโวยวายเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็กระชากคอเสื้อ
ให้ลุงแกลงไปเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ลุงลงไม่ลงแต่ว่าสถานการณ์มันเหมือนที่ผมถ่ายวิดีโอไว้ครับพี่ ครับกระชากคอเสื้อด้วยครับ
อืม
ครับ
ดูลักษณะแล้วเขาน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนหรือยังไงคะ
ก็ คือหลังจากนั้นน่ะ
ครับ
ผมก็ได้สอบถามคุณลุงอยู่คุณลุงบอกว่าคนที่มาทำร้ายคุณลุงนี่บอกว่าคุณลุงนะขับรถปาดหน้าว่าอย่างนั้นครับแต่ผมไม่รู้
อืม
ว่ายังไงต่อผมก็ได้ถามอาการเกี่ยวกับคุณลุงอยู่ว่าคุณลุงเจ็บตรงไหนไปหาหมอไหมจะแจ้งความไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ อาสาที่จะดูแลคุณลุงแต่คุณลุงก็บอกว่าปฏิเสธ ครับคุณลุงไม่อยากมีเรื่อง
อืม
ครับ
ตอนที่เราลงไปพูดคุยกับคุณลุงลักษณะคุณลุงที่เราเห็นตอนนั้นมีบาดแผลมีอะไรไหมคะ
คุณลุงบอกว่าบาดเจ็บที่ใบหน้าครับผมคุณลุง
อืม
กับมานั่งมากับภรรยา2คนแล้วก็คือคุณลุงกลัวแล้วก็สั่นทั้งคู่ครับผมบอกว่า
อายุเท่าไหร่
อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่เคยเจอสถานการณ์ ประมาณยัง40 48 49ประมาณ
ประมาณ50
50กว่าๆนี่แหละครับพี่
อืม
ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็แยกจากคุณลุงไปเลยแล้วคุณลุงก็ขับรถต่อไปเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับคุณลุงก็ขับรถต่อไปคุณลุงก็ขอบคุณที่มาถามอาการ
อืม อืม
ขอบคุณที่ลงมาดูอะไรประมาณนี้ครับคุณลุงก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะขวัญเสียประมาณนี้ครับแล้ว
แล้วก็ทัวร์
ค่ะ
ลุงคนไปถามไปอะไรแกลุงก็รู้สึกว่าผ่อนคลาย
แล้ว หลังจากที่รถทัวร์เขาลงมากัน3คนแล้วเขาก็ขึ้นรถขับไปเหรอคะหรือไงต่อ
มากขึ้น ใช่ครับเขาก็ขึ้นรถขับไปเลยหลังจากที่สถานการณ์นี้มาเสร็จก็คือขับขึ้นรถขับต่อไปเลยครับ
อืมพอเขาขับออกไปเราก็เลยได้ลงไปดูใช่ไหมคะ
เขา
คือใช่ใช่ครับ
ใช่ เขาชกนะมีผู้ชายคนหนึ่งอะชก เข้าไปที่คนขับเนี่ยหลายครั้งเลยกำปั้นเลยล่ะ
อืม
อืม
ครับ
แสดงว่าไปด้วยกันใช่ไหมคะเนี่ย
คนที่คน
ใช่ครับแบบ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวน้องเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงคะ
คน คนที่เป็นคนขับลงมา เคาะกระจกคุณลุงก็ลดกระจกลง
ค่ะ
ลดกระจกลงทีนี้ พอลดกระจกลงก็เหมือนคุยกัน คนเนี้ยเป็นคนกระชากคอเสื้อ ใช่กระชากคอเสื้อ แต่ก็ไม่ได้ชกแต่ว่าอีกคนเป็นคนรถอ่ะที่ลงมาอีก มาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนชก
อ๋อเป็นลักษณะรุมไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
สองคนจะอยู่ใน
ด้านคนขับ
ด้านคนขับอีกคนนึงจะยืนอยู่ข้างหน้า แล้วก็ผู้โดยสารบนรถก็
อืม
มองกัน ทุกคนนะครับเปิดมองทุกคนเลยเพราะว่า อยู่ดีๆมาขี่มาแล้วก็มาขวางเลนหมดเลยรถไปไม่ได้สักเลน
อืม
ตามคลิปอ่ะ
ค่ะ แล้วเรารู้สึกยังไงคะกับเหตุการณ์เนี้ย
รู้สึกตอนแรกรู้สึกว่าการขับรถในลักษณะที่ ขับบาดเสียวนะครับอย่างเงี้ย มันเป็นรถโดยสารสาธารณะที่ต้องรับผิดชอบกับ ชีวิตคนต้องไม่รู้กี่สิบคนบนรถ
อ๋อมีผู้โดยสารด้วย
นะครับ เขาหักเพื่อจะขวางถนนน่ะ ถ้ามีรถอีกเลนหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วอ่ะผมว่าเบรกไม่ทันอันนี้รถมันห่าง
อืม
ครับ
อืม ที่
อันแรก
ค่ะ
ครับ
ยังไงต่อคะ
อันที่สองก็คือ พนักงานบริการไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนี้
<chuckles>
ใช่
อืม แล้วเราที่น้องออกมาโพสต์นี่เพื่ออะไรคะ
เพื่อจะบอกว่าการใช้รถใช้ถนนนะครับคือเราใช้ ทางสาธารณะร่วมกัน ถ้ามันมีข้อ บาดหมางกันตัดหน้าอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรจะ ใช้อารมณ์มาตัดสินกันแบบนี้ก็ มันก็คงเป็นเหตุสุดวิสัยก็ ไม่ได้ตอนแรก น่าจะมีเหตุ ปะทะกันหรือว่าอะไรกันก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรก็ควรจะให้อภัยกันแต่แบบเนี้ย
อืม
ถ้ามีรถผมคิดนะไม่ได้เกี่ยวกับไอ้
เสียหายอะไร
กรณีที่ทำร้ายกันนะ รถคันนี้วิ่งมา
เสียหายอะไร
ออกซ้ายแล้วก็หักเพื่อจะปิดเลนสองเลนถ้ามีรถเลนขวาวิ่งมาด้วยความเร็วอ่ะ ชนเข้าไปถ้ารถคันนั้นเป็นรถ10 ล้อ แล้วผู้โดยสารบนรถไม่รู้กี่คนจะต้องเกิดเหตุแบบ สาธารณภัยแบบใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วรถลุงมีความเสียหายอะไรไหมคะที่เขาปาดหน้าหรือว่าลุงเบรกทัน
อ๋อไม่ครับ เขาเบียดรถลุงเนี่ยลุงพยายามจะออกซ้าย
อ๋อ
พยายามจะออกซ้ายอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ไปไม่ได้ลุงก็จอดนะครับจอดพยายามจะหักไปอีกทางนึงกับเขาก็ตีขวางลำกลางถนนมันก็ไปไม่ได้
โอเค อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ แต่ลุงก็ไม่ได้อะไรนะฮะลุงก็ลดกระจกคุยกับเขาดีๆนะจากที่มองไป
อืม
ก็ดึงรถลงมาข้างล่างไงด้วยชกในรถเลย
เขาชกในรถเหรอคะหรือว่าดึงลุงลงข้างล่างคะ
เขาพยายามจะดึงจะเอามือล้วงเข้าไปในกระจกอะพยายามจะดึง
อืม อืม ค่ะ
แต่ลุงก็ไม่ได้ลง แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็มาแล้วก็เอามือเข้าไปทำร้ายลุงในรถ
อ๋อ อืม